สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการคิดก่อนเทรดกันในเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วก็ต่อด้วยทุ่มครึ่งจนถึงสองทุ่มก็คืออ่า Idea Wave แล้วก็สองทุ่มจนถึงสองทุ่มครึ่งก็จะเป็นเกาะติดหุ้นใหญ่กับ Idea Trade นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ลุยกันต่อนะครับในเรื่องของ ต่างประเทศกันก่อนนะครับในเรื่องของต่างประเทศว่าเรามาดูกันว่าต่างประเทศจะเป็นยังไงนะครับสัปดาห์หน้าแต่สัปดาห์หน้าเราจะอยู่กันวันจันทร์อังคารนะครับเราจะเปิดอีกทีก็ วันพุธเลยนะครับเรามาดูมุมมองก่อนแล้วกันนะครับวันพุธก็จะมาติดตามอีกทีหนึ่งในรายการ Idea Trade ยามเช้า Podcast แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู Time Frame Week ของตัวดาวโจนส์ดาวโจนส์มีการย่อลงมาแถวๆนี้เห็นไหม สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย นะครับดาวโจนส์ยังไม่ทำ break high นะครับยังไม่ทำ break high ยังไม่ทำ all time high อย่างยังนะครับยังอยู่ตรงนี้อยู่ยังอยู่บริเวณนี้อยู่เพราะฉะนั้นยังไม่ชัดมากยังไม่ชัดมากนะครับ มาดู time frame day time frame day ดาวโจนส์ยัง sideway อยู่ ดาวโจนส์ยังยัง sideway อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เรียกว่า ยังไงตอนนี้มันพยายามต้องอยู่ในช่วงของเรียกว่าการปรับ curve การปรับ curve นะครับการปรับ curve ไม่ควรหลุดดาวโจนส์ไม่ควรหลุดสัก สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย เนี่ยไม่ควรหลุดนะครับไม่ควรหลุดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดู week กันหน่อย week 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 ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็เรียกว่า นะครับ อ่ามีการย่อลงมานะครับอ่ามันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วก็มีการ ย่อลงมานะมีการย่อลงมานะครับเพราะฉะนั้นมองว่าอ่า week น่าจะ ยังยังยังอ่าถ้าเกิดเราดูแบบเต็มเต็ม ดูแบบดูแบบเต็มเต็มนะครับดูแบบเต็มเต็ม เรียกว่า week ทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีการขึ้นมาหน่อยมีการขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่ขึ้นเกิน สามสิบเอ็ดจุดแปด ก็เรียกว่า สามสิบเอ็ดจุดแปดสี่ เนี่ยเรียกว่า ก็ยังดีอยู่ก็ยังดีอยู่นะครับก็ยังดีอยู่โลตรงนี้เรียกว่ายี่ยี่เอาง่ายๆคือถ้าเกิดวิกต่ำกว่ายี่สิบเนี่ยเรียกว่าปลอดภัยปลอดภัยนะครับตอนนี้ก็ยังขึ้นมาสูงขึ้นมาสูงอยู่ก็เรียกว่าอ่ะต้องจับตามองต่อไปนะสำหรับตัววิก อ่ะเราได้รู้เรื่องของดาวโจนส์กันไปแล้ว ว่าดาวโจนส์เนี่ยอ่าเป็น sideway เพื่อปรับ curve เพื่อปรับ curve นี้ขึ้นนะครับเพื่อปรับ curve ตรงเนี่ยแบบชุดเนี้ยมันจะปรับ curve ขึ้น เพราะฉะนั้นมองมีมุมมองว่ายังไงก็น่าจะไปต่อได้นะสำหรับตัวดาวโจนส์ มันดูตัวอินเดียหน่อยตัวอินเดีย time frame week อ่ะ time frame week อินเดียเป็นไงดูดีนะมีการเบรกขึ้นมาแล้วเห็นไหมเบรกปุ๊บอ่ะมาแล้ว เป็นไงสัปดาห์หน้าอินเดียต้องเป็นไงพักก่อนพักพักก่อนนะอินเดียมีโอกาสที่จะต้องพักตัวลงก่อนนะครับ time frame day ล่ะ time frame day อินเดียก็เนี่ยเห็นไหมมันต้องปรับ curve ก่อนปรับ curve เนี่ยมีการปรับ curve ตรงนี้นะปรับ curve ชุดนี้ไปนะครับมีการเด้งขึ้นมาเดี๋ยวก็ต้องย่อนะครับ sideway ตรงออกข้างก่อนนะครับสำหรับตัว อินเดีย มาดู ดัค ดัค time frame week ดัค time frame week ก็มีการ break ขึ้นมาแล้วเป็นไง ย่อลงมา sideway แล้วก็ break ดัค นี่ดูแล้วเหมือนกับใกล้ที่จะทำ all time high มากเลยนะครับ ดัค ใกล้จะทำ all time high แต่ก็ยังไม่ทำ all time high ก็เรียกว่ายังยังทรงยังทรงโอเคอยู่เพราะยังไม่หลุดตรงนี้ ยังไม่หลุด หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ก็ถือว่ายังดีอยู่นั่นเองนะครับ time frame day time frame day ก็นะครับก็เรียกว่ายังย่อลงมานะครับอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ time frame day ก็เรียกว่ายังยังตัว ดัค เนี่ยเรียกว่าอาจจะมีโอกาสที่จะย่อลงมาแถวๆนี้ได้นะครับแถวๆนี้นะยังไม่สวยเท่าไหร่นะสำหรับตัว ดัค เอง time frame week ไปแล้ว time frame day ไปแล้วนะครับ มาดูญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น time frame week อ่ะญี่ปุ่น time frame week ก็เรียกว่า อืม ยังยังปรับตัวย่อมาก่อนนะครับ เห็นไหมมันขึ้นมาแล้วมัน sideway มันก็มีการปรับตัวย่อลงมาก่อน เพราะฉะนั้นมีแนวรับอยู่แถวๆประมาณสักสองหมื่นสองพัน สองหมื่นสองพันนะครับ time frame day ก็เรียกว่านะครับ sideway ตึ๊ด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 ตรงกลุ่มนี้อยู่นะ ตรงกลุ่มนี้ก็คือสองหมื่นสองพันตรงนี้อยู่นะสองหมื่นสองพันตรงนี้ยัง sideway อยู่นะครับ ยัง sideway นะ ญี่ปุ่นก็ถือว่าถือว่า sideway แต่มีการที่เรียกว่าทรงทรงดูดีนะ ทรงดูดี ทรงแบบเรียกว่าอาจจะมีการเบรกตรงนี้ได้ แต่ขอตรงนี้แหละ อย่าหลุดตรงกรอบนี้ อย่าหลุดตรงกรอบนี้นะครับ อ่ะ มาดูห่างเสงกันห่างเสงเอาแป๊บหนึ่งนะครับโอ้แป๊บหนึ่งไปไหนแล้วอ่ะอ่ะนี่ห่างเสงนะครับห่างเสง time frame week ห่างเสง time frame week หลังจากที่มันขึ้นไปชนเห็นไหมมันก็ย่อลงมา มันจะมาอยู่ในรับแถวๆนี้นะครับสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยแนวรับของห่างเสงเองนะครับ ของห่างเสงมีแนวรับสองหมื่นสองพันสี่ร้อยนะครับ อืม time frame day ล่ะ time frame day ก็อืมยังไม่ชัดเท่าไหร่นะ ยังไม่ชัดเท่าไหร่มีการขึ้นมาแล้วก็ย่อลงมานะครับ มีการขึ้นแล้วก็ย่อลงมา เพราะฉะนั้น อืมก็ถือว่าเป็นแนวรับอยู่นะสำหรับตัวแห่งเสงถือว่าเป็นแนวรับได้นะสำหรับตรงจุดนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาดูน้ำมันกันน้ำมัน น้ำมันตัวช่วยบ้านเรานะจะเป็นยังไง น้ำมันก็เรียกว่า อ่าเริ่มเริ่มถ้าเกิดซูมมาดูซูมมาเป็นไง เริ่มเป็นไงเบรกขึ้น น้ำมันตัวเป็นตัวเบรกขึ้น แปลว่าบ้านเรานี่จะพอพยุงได้จะพอโอเคขึ้นในสัปดาห์หน้านะ น้ำมันเป็นไงไหมน้ำมันเริ่มขึ้นแหละเนี่ยน้ำมันเริ่มขึ้นแหละ น่าจะมีโอกาสตัวช่วยบ้านเราได้ เพราะฉะนั้นกลุ่มปตท อี พี อะไรเงี้ยน่าจะ ขึ้นต่อได้น่าจะขึ้นต่อได้นั่นเองนะครับสำหรับตัวน้ำมัน Time Frame Day ล่ะ Time Frame Day น้ำมันก็เรียกว่าอ่ะเนี่ยมันจะมาชนต้านตรงนี้ก่อน สี่สิบหกจุดห้า กัน สี่สิบหกจุดห้า นะสำหรับตัวน้ำมันมาชนต้านตรงจุดนี้นะครับ แล้วถ้า week อ่ะ week ก็เรียกว่าอีกไกลเลยนะ week ก็เรียกว่าไกลพ้นทะเลเลยก็เรียกว่ายังไม่ยังไม่ต้องไปรอดูกับมันมากนะครับอ่ะมาดูทองคำ ทองคำจำได้ยังครับว่าจากที่ เคยบอกไปว่าเนี่ยมันมันเบรกตรงจุดนี้เห็นไหมมันเบรกตัว invert head and shoulder มาเนี่ยมันเบรกมาช่องนี้ช่องนี้อ่ะหลังจากที่มัน sideway มาแล้วมีการเบรกตรงนี้ ถ้าใครไล่ตามมานะใครไล่ราคาหนึ่งพันแปดร้อยสิบมาเป็นไง ก็ตรงนี้ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ก็เป็นแนวต้านอีกช็อตหนึ่งนะครับ ก็ต้องดูว่าแต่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 เดี๋ยวผมให้ดูด้านล่าง นี่นี่นี่เดี๋ยวผมให้ดูด้านล่างนะ สังเกตไหมครับด้านล่าง ด้านล่างเป็นเอ่อเรียกว่าเป็น indicator ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ละกัน แบบนี้ ตรงเนี้ย ถ้าเส้นนี้เห็นไหมเส้นเหลืองเนี่ย คือ peak สุดเลย คือเรียกว่าแบบอ่าตัวทองคำเนี่ยไม่เคยเกินเกินสีเหลืองนี่เลยนะครับ แต่แค่ตรงนี้ก็เรียกว่า peak มากแล้วแค่ตรงนี้ก็เรียกว่า peak peak เกินไปแล้วแค่ตรงนี้ก็เรียกว่า peak มากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทองคำรอบเนี้ย ใครไม่มีของ ระวัง แล้วตรงนี้เห็นไหมเริ่มถึงแล้วเนี่ยเนี่ยตรงนี้เห็นไหมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเป็นไงแล้วมันลง เพราะฉะนั้นทองคำตอนนี้ผมบอกได้เลยว่า พันเก้ายี่สิบ มีโอกาสเป็นแนวต้านสุดท้ายแล้วก็จะทำให้ทองปรับตัวลงแรงนะครับทำทำให้ทองปรับตัวลงได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาบลาบลาเต็มไปหมดเลย นึกออกไหมครับ อันนี้คือสำหรับทองคำมุมมองทองไม่ควร L ใครไม่มีของ ไม่ควร L ตอนนี้ ใครมีของระวังให้ดีพันเก้ายี่สิบคือจุดที่ต้องระวังนะครับ อืม ทองตอนนี้เราก็เทรดของบ้านเราได้คือ จี โอ นะครับ เน้นเน้นย้ำนะทองของเราบ้านเราคือ จี โอ จี โอ นะครับ สามารถเทรดได้เป็นเรียกว่าเป็นเทรดเป็นดอลลาร์เลย ทีนี้ ต่อมามาดูในเรื่องของตัวเซตกันบ้าง มาดู SET มาดู SET ใน time frame week SET ใน time frame week เป็นไง ติดต้านอยู่เนี่ยเห็นบอกแล้วเห็นไหมมันต้องมาติดสีเขียวก่อนนะเนี่ยมันต้องมาติดสีเขียวเป็นแนวมันก็ย่อลงมา อ่ะไม่เป็นไร มาดู time frame day time frame day เป็นแบบนี้ นี่นี่เห็นไหมครับ จากที่เราเคยตีไว้นี่ปื๊ดมา ถ้าดูทรงแบบนี้ อ่า เรียกว่าทำเป็น channel ไว้ให้กันละกัน อ่ามี channel เยอะเหลือเกินนะ จะกลายเป็น channel ไหมเนี่ย อืม อ่า channel เป็นแบบนี้แล้วกัน ไหนขอ อ่า อันนี้ขอเป็นสีสี คู่นี้ อ่า คู่นี้ จะได้เห็นได้ชัดๆนะครับ คู่นี้ อ่า เดี๋ยวผมขอปรับหน่อย ปุ๊บ อ่ะ เอาเส้นนี้แล้วกันนะครับ เอาเป็นเส้น channel สีเขียวเนี่ย channel สีเขียว เพราะฉะนั้นแปลว่าเซตเนี่ย มีแนวโน้มว่าจะลงมาประมาณสักพันสามยี่สิบพันสามสามสิบโอเคไหมแล้วก็จะ rebound อ่า ก็จะ rebound แต่ข้างบนเนี่ยดูทรงแล้ว อืม ถามว่ายังเป็นเนี่ยจากที่เราเคยมองว่าตรงนี้ นี่นี่ตึ๊ส ชืบชืบชืบแล้วถ้าเกิดจริงๆ ตรงนี้มันขึ้นมาแล้วมันเบรกเนี่ย มันจะกลายเป็น invert head and shoulder แต่ตอนนี้มันไม่เบรกมันไม่เบรกเพราะว่ามันเจอเส้นกดเส้นกดสีแดงอยู่เนี่ยมันมันต้องปรับ curve ก่อน ถามว่าจะลงลึกไหมผมว่าเนี่ยตรงเนี้ยพันสามยี่สิบตรงเนี้ย รับรับหุ้นได้ตรงเนี้ยพันสามยี่สิบนะ พันสามยี่สิบพันสามสามสิบตรงเนี้ยเข้ารับหุ้นได้ แล้วก็ถ้าเกิดหลุด หลุดมาเนี่ย อืม stop สัก ถ้าเกิดมันมันต่ำกว่า พันสามเจ็ดพันเอาง่ายๆถ้าเกิดต่ำกว่าพันสามเจ็ด stop ออก ให้รับแถวๆพันสามยี่สิบรับหุ้นเข้าไปพันสามยี่สิบแต่ถ้าเกิดต่ำกว่าพันสามเนี่ย ต้อง stop หุ้นที่รับมาออกนะครับ เอาปลอดภัยไว้ก่อนเอา risk เรียกว่า low risk ไว้ก่อนดีกว่านะสำหรับตัวเซตเองเนาะประมาณนี้ มาดู Set ห้าสิบ Future กันบ้าง เอส ห้าสิบ underscore con oi นะครับ Set ห้าสิบ Future ก็เรียกว่า มันยัง นี่ อันนี้ใช่ไหมที่ผมตีไว้ตรงนี้ นี้ตีไว้ทำไมคู่ไหนเนี่ย ไม่มีคู่กับใคร แต่เรียกว่าเป็น high เป็น high นะ น่าจะเรียกว่าเป็น high ของมันนะครับ แต่ตอนนี้ยังเป็น low ยกอยู่นะ low ยังยกอยู่ ถ้าเกิดรอบนี้ลงมาแล้วกลับขึ้นไปได้ โดยที่ยังไม่ต่ำกว่าตรงนี้ low ยังไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน เอ้ย แปดร้อยหกสิบเอ็ดจุดเจ็ด ตัว Set ห้าสิบ Future ก็มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นต่อได้นะครับ แต่ตอนนี้เหตุการณ์เริ่มชัดแล้ว เดี๋ยวผมจะแทงสนุกแล้ว นี่ตืด อันนี้เป็น false ไปรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้ นะครับ ผมให้เป็นสีเขียวเลยเลยนะ ถ้าเบรกเส้นนี้รอบนี้ไปจริง จำไว้นะ ถ้ากลับมา แปดเจ็ดสอง กลับขึ้นมาตื้อๆจนถึง เก้าร้อยเอ็ด นะครับ แต่ถ้าเกิดมันไปอนาคตมันก็จะต่ำกว่า เก้าร้อยเอ็ด หน่อยนะครับ แต่ถ้าเนี่ย อ่า ถ้าเกิดมันเกิน เห็นไหมตรงนี้ถ้ามันเกินขึ้นมาแล้วเบรกเส้นเขียวมาได้ ผมบอกเลยว่ามันจะไปจริงแล้ว มันจะไปจริงแล้วนะสำหรับตัว Set ห้าสิบ Future นะครับ เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค เพราะฉะนั้นยังอยู่ในกรอบอยู่ยังอยู่ในกรอบนี้ยังอยู่ใน trading range เก้าร้อยสิบ จนถึง แปดร้อยหกสิบ ยังอยู่ในกรอบ ห้าสิบ จุดนี้อยู่นะครับสำหรับตัว Set ห้าสิบ Future ไม่ได้มีอะไรมาก ทีนี้ต่อมามาดูต่างประเทศกันบ้าง ดู time frame day อัพดูไปแล้ว week ดูไปแล้วเนาะ week เราดูไปยัง week Set ห้าสิบ Future แล้วก็เหมือนเดิมเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มียังยังไม่มีอะไรเยอะนะสำหรับตัว Set ห้าสิบ Future ตอนนี้ยังมองว่ามันเป็น sideway ในกรอบ ห้าสิบ จุดอยู่นะครับ มาดูต่างประเทศกัน ดอลลาร์ยังอ่อนอยู่นะครับถ้าดู นะครับ ถ้าดอลลาร์อ่อนนะครับนี่เห็นไหมเห็นดอลลาร์ไหม เกินเก้าสิบเลยครับคุณน้องพลอยน้องพลอยนะครับเก้าสิบอะไรไม่รู้นะครับเกินเก้าสิบอายุน้องพลอยเหรอครับ นะ dollar index นะครับ dollar index ตอนนี้เรียกว่าต่ำต่ำในรอบอะไรครับอันนี้คือนี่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  อ่าแป๊บนึงนะครับอ่ามีคลาสฟิตเนสอ่าต้องจองคลาสฟิตเนสก่อนนี่นี่ เดี๋ยวไม่ได้จองนี่เรียกว่า คนเข้ากันเยอะแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ไม่ได้เข้านะครับ ต้องจองแบบล่วงหน้าแบบนี้เลยนะครับโอเค มาดู เซ็ต ห้าสิบ Future กันนะครับไม่ใช่อันนี้ Dollar Index ครับ Dollar Index Dollar Index นี่ ต่ำในรอบ อ่าตั้งแต่หกหนึ่งเดือนเก้านี่มันหกสามก็สองปีนะครับถ้าเกิดตรงนี้เรียกว่ามันกลับขึ้นมาใช่ไหมเอาตรงเนี้ย นี่นี่จะเหมือนในในนี้เปล่าถ้ามันเหมือนตรงเนี้ยผมมองว่าถ้า วิกยังขึ้นอยู่นะถ้า วิกยังขึ้นอยู่ วิกไม่ลงแล้วดอลลาร์อ่อน ทองยังไปต่อได้ทองยังไม่ลงเรียกว่าทองยังไม่ลงดีกว่าโอเคไหมทองยังไม่ลงถ้าเป็นแบบนี้นะถ้าเกิดเหตุการณ์เป็นแบบนี้ดอลลาร์ยังอ่อนอยู่นะ อ่ะประมาณนี้ นะครับ เนาะประมาณนี้นะครับ มาดูไทยบาทไทยบาทดอลลาร์อ่อนนะดอลลาร์อ่อนไทยบาทอ่อนผมก็ งงงนิดนึงนะบางทีผมก็งงๆนะครับดอลลาร์อ่อนบาทอ่อนด้วยเออเออบางที บางทีเรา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 ก็งงนะครับเราก็งงไปว่าเออมันมันแล้วดอลลาร์ไม่ใช่อ่อนเล่นๆอ่อนแบบจริงจังอ่ะอ่อนแบบเยอะอ่ะนะอ่อนเยอะแล้วบาทเราอ่อนเนี่ยผมว่า มันมันหลอกนะมันหลอกถ้าเกิดใครจะ short บาทเนี่ยผมมองว่า stop สัก สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด สามสิบจุดแปดเนี่ยเรียกว่า stop ใกล้ยี่สิบตังค์นะ เจ็ดห้าเนี่ยเจ็ดห้าเนี่ยปลอดภัยสุด ถ้าเกิดยิ่งขึ้นมาแล้ว short ขึ้นมาแล้ว short เนี่ยผมว่าสบายนะครับไปดูจาการ์ตาหน่อยอ๋อจาการ์ตาเรียกว่าก็ทรงๆอยู่นะฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ลงมานะฟิลิปปินส์ลงมานะครับ อ่ามาดูไทยบาทเทียบกับฮ่องกงบ้านเราก็อ่อนนะเทียบกับฮ่องกงบาทก็อ่อนนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มหนาวนะครับเดี๋ยวผมสักครู่นะเปิดแอร์ อุณหภูมิสูงขึ้นก่อนนะ อ่าเริ่มหนาวนะครับเริ่มหนาวโอเค ไทยบาทหนึ่งบาทแลกฮ่องกงได้น้อยลงก็เราก็อ่อนกว่านะครับเรียกเรียกลาวก็ทรงๆก็ยังอ่อนอยู่นะครับสิงคโปร์เราก็อ่อนนะครับเอาดีครับอ่อนขนาดนี้มันจะมันจะแข็งค่าไปได้ยังไงครับอันนี้กับอะไรไต้หวันไต้หวันเราก็ยังทรงๆแต่อ่อนมาอ่อนมานะครับอันนี้อะไรเนี่ยญี่ปุ่นเราก็อ่อนนะครับ อ่ะอันนี้เป็นเรื่องของ index ของต่างของจีนและ index ของจีนก็ย่อลงมาหน่อยนะครับ index ของจีนหลังจากที่มันทำเบรกไปทำทำ all time high ไหม ฟิวเจอร์มันยังไม่ไม่ไม่ทำ all time high แต่มันทำ high ในรอบรอบเท่าไหร่ รอบตึ๊ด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 อ่าสองปีกว่า สองปีกว่านี่ฟิวอ่าฟิวเจอร์ของจีนนี่ทำ break เลยนะ break high นะครับ ซี เอส ไอ สามร้อยก็เรียกว่าก็ยังเบรกโอ้โห ซี เอส ไอ สามร้อยนี่เซี่ยงไฮ้นะครับเซี่ยงไฮ้ โอ้โหนี่เท่าไหร่เนี่ยในรอบกี่ปีเนี่ย ห้าแปดห้าแปดนี่หกสามห้าปีหกปีเลยนะห้าปีกว่าโอ้โหเรียกว่า ทองแดงอ่ะทองแดงก็ยังดีอยู่นะเห็นไหมจากที่ผมตีไว้ทองแดงก็เรียกไงยังพักตัวแล้วหุ้นที่เกี่ยวกับทองแดงก็เป็นไงทรงๆแล้วนะครับ บอลอ่ะบอลบอลอเมริกาบอลบอลอ๋อโอ้โหนี่ไงบอลก็ลงเห็นไหม ten year bond yield เป็นไงลง ten year bond yield ลงดอลลาร์อ่อน วิกขึ้นทองจะไปไหนถูกไหมทองก็ต้องขึ้นสิครับเห็นไหมชัดไหมชัดชัดเวอร์นะครับ อ่าอันนี้คือไทยบาทบอลไทยบาทบอลไทยนะบอลไทยก็เรียกว่ายังโอเคยังเฉยๆไม่ดีนะ ยู เอส กับจีนอ่า ยู เอส กับจีนก็เรียกว่าอืม ก็ยังเฉยๆยังอะไรว่าอ่ะจีนแข็งค่าขึ้นแล้วกันจีนแข็งค่าขึ้นนะครับอันนี้คือถั่วเหลืองถั่วเหลืองก็มาถั่วเหลืองมาค่อยๆมาค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อ่าอันนี้คือถ่านหินถ่านหินไม่เอาเท่าไหร่นะครับ อี ยู อ่ะโอ้โห โห อี ยู นี่อ่อนเวอร์เลยนะครับอืมนะครับ อี ยู นี่ไปสาม ยังยังยังผมยังอยู่นี่ยังอยู่นะโอ้โหนี่เก็บไว้เลยเนี่ย นี่นี่นี่ ยังเก็บไว้เลยนี่เก็บไว้เก็บไว้นี่นี่เก็บไว้เก็บไว้เงินยูโรนี่เก็บไว้นะไปยูโรมาเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ผมมีเก็บเงินยูโรไว้นี่นี่โอ้ย ฟินเลยครับฟินเลยนี่นี่ เงินยูโรนะเดี๋ยวเออตอนนี้เขาจะรับแลกไหมซุปเปอร์ลงซุปเปอร์ลิสเนี่ยเออเนาะเขาจะรับแลกหรือเปล่าวะ เออเออเออใช่ใช่แต่ก็ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสหูเงินยัง แจมแจมนี่แจมแจม มีอีกเยอะมีอีกเยอะนะครับ บอกเลยอยู่ในตู้อีกเยอะนะครับเงินยูโรเนี่ย นะครับอ่า โอเค ยูโรอ่อนนี่ กดเลยกดใน เอส ซี บี นี่นี่ใครใครยังไม่สมัครสมัครนะผมไม่ได้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ค่าคอมเลยนะ อ่า เอส ซี บี Pownet นี่ Pownet นะอย่าลืมไปสมัครกันนะ Pownet ผมว่าดีนะดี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 มากดีเวอร์นะไปสมัครสมัครนะครับนี่นี่ สมัครนะสมัครนะนี่นี่ชุบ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 นี่ Pownet Pownet อ่านี่นี่ตึ๊ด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 อ่า นี่มีเลขอะไรนะนี่นี่ นี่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 ไปสมัครกันไปสมัครกันนะครับ short ได้ครับคุณสุเทพ ยู เอส ดี short ได้นะแต่ต้องรอจังหวะ Idea Trade ให้สัญญาณนิดนึงผมจะผมจะโอเค โห ตอนนี้ผมกำลังฟินกับ ยูโรยูโรอ่าตอนนี้ผมมีสักนับไม่เอาไม่เอาอ่าสมมติสามหกจุดแปดไม่ต้องจัดรายการละคูณสัก ไม่บอกว่าเท่าไหร่อ๋อ อย่างน้อย อย่างน้อยผมก็สบายใจแล้วอ่ะมี ยู เอส ดี เก็บไว้ มีในตู้อีกเยอะ มีในตู้อีกเยอะนะครับ ผมชอบเก็บสะสมแบงค์นะครับ ผม เก็บเยอะ ผมเก็บไว้เยอะ ผมบอกเลยนะครับ ผมบอกเลย แต่ถ้าเกิดไทยบาทเทียบกับจีนล่ะ อืมโหกับจีนเนี่ยผมก็มีอีกเยอะนะครับ โอเค อันนี้เป็นบาทเทียบกับฟิลิปปินส์ บาทเทียบกับฟิลิปปินส์ก็เรียกว่า อ่อนอ่ะอ่อนอ่อนเห็นไหมที่เทียบกับอินโดยังทรงๆอยู่ นะครับ อันนี้เป็น ยู เอส ของอินโด อันนี้เป็นฟิลิปปินส์นะครับ อ่า บาทเข้าฟิลิปเอ้ยเงินเข้าฟิลิปปินส์เห็นไหมเงินเข้าฟิลิปปินส์นะ ถ้าเป็นลูกค้าถ้าเกิดจะ short ยู เอส ดี เดี๋ยวผมบอกว่าต้อง short ตอนตอนไหนนะครับ ตุรกีก็ยังเฉยๆอยู่นะครับ อืม โอเคโหวันนี้จบเร็วนะ จบเร็วโหฟิน เออทำไมวันนี้จบเร็วจัง ผมลืมเลยปะ เออวันนี้จบเร็วจังนะ นะ จบเร็วยังไงดีอะดูทองไหมดูทอง ดูทองทองทอง นะทองก็โอเคอยู่นะ แต่ทองลองหาจังหวะ short ได้นะทองเนี่ย แต่อย่าเพิ่งไป short ซี้ซั้วนะ short ซีซีชัวเอ้ยซี้ซั้วเดี๋ยวช็อกเลยนะ โอเคไหมหาจังหวะดีๆก่อนค่อย short นะทองนะ นะครับ